จัดไปเลยครับ <laughs> นี่
แกก็ได้ขายดีอยู่เนาะ
นะ
จอดก็ขายได้ไม่ค่อยอยากจะจอด
เล่นตัว ไม่
ไม่แกก็จอดแล้วตอนนี้ไม่มีใครออกมาซื้อยังไม่ทันออกมาที่แกก็จะกลับพอดี
เราเห็นไปก่อนเดียว
แล้วก็แต่ไม่บีบ
ก็ไม่บีบ
บางทีทำ เขาก็บีบก็เป็นไรล่ะเขาไม่ได้ออกมายิงเอาหรอก บางทีเขาอยู่ในบ้านทำอะไรอยู่เข้าห้องนุ่งห้องน้ำอย่างเงี้ย บางทีเขาโฆษณานอกบ้านยังไม่ได้ยินเลย
ใส่น้ำส้มไหม
ใช่ครับ ใส่เลย
โอ้ยเห็ดเป็นตานาเจ็บเนาะ
หาของแสบเนาะ
ของแซ่บ
แสบคือสิตาย
<laughs>
บ่แม่นแสบธรรมดาดิแสบคือสิตาย
คือที่ตาย
นี
เออ่
กินแล้วผมมันตายเลย
บ่ตายแต่คือสิตายซื่อๆ
แซ่บคือสิขึ้นสวรรค์เนาะ
เออ
รถพ่วงไปแล้วเรียบร้อย
บ่อธิบายไม่ถูกไงก็เลยบอกแสบคือสิตาย
<laughs> ฝุ่นมาแล้ว
แซ่บอยู่
เดี๋ยวก็ไปปักหลักอยู่พุ่นละเสนาพุ่นละ ออกจากนี่ก็แล่นไปพุ่นละเสนาพุ่น
นี่นะ
จุด
นี่ครับ
ระวังให้ดีเดี๋ยว
เขตอยุธยาเนาะ
ต้องแยกน้ำจิ้มน้ำจิ้มบอกหลายครั้งแล้วไม่แยก เดี๋ยวโดนมีดฟันอุ้ยไล่ฟันกันไล่ถูกปัญหาถูก โอ้ยข่าว
คนเฮาแปลกแปลกเนาะ
เออของแค่นี้หนึ่ง้
โอ
<laughs> น้ำข้าวนั่นบ่
เออ
อ้าวเออมันฟันกันเนี่ยล่ะผู้หนึ่งหยิบ18 เข็มผู้หนึ่งหยิบตะเข็มหก
โอ้
<laughs>
ที่ว่าบ่แย่งกันกิน
ไม่ไหวไม่ไหว
เออ
เออแต่ละแนวแต่ละคนเว้ย
เออ
เฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนเลย
ไปไหนเธอ ไปทำงาน
บอกใจเย็นๆคนไทยก็ได้
นี่
เบื้องหลังความอร่อย
เบื้องหลังความอร่อย <laughs> ครับ ครับผม
1,100พอดีครับผมครับผมครับ
1,000 นาทีขอบคุณครับนี่ทุกคน โอ้ ไปเรา มา มาเปิดโชว์หน่อยแม่คุณ
ว้า
นี่
ว อีหยังเนี่ย โห
จีบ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 
น่ากินแท้
นี่เห็นบ่
ชิมเบิ่งได้อยู่บ่
ได้
โอ้พ่อห้อยเลยบ่เนี่ย
เพิ่นให้เพิ่นห้วยเลย
อืม
ฮาดเลยอ่ะ
ฮาด ขอชิมคำหนึ่งนะคะ
จัดไปสิครับ
จุกๆไปเลย
นี่
<laughs> ทานัง อะ
โอ้โห
ห่อนั่นเนี่ย อ๋อ อืม
แจ๋ว
กามโยก กรอบกามโยก
นี่ครับ ขนมจีบ แห้งเข้าไปไม่ต้องกลัวถ้วยทะลุอันนี้ กล่องโฟมคนละอย่างกัน นี่ โอ้ยเสร็จละ
แม่ให้ให้ มา
โชว์กล้องนี่นะ นี่นะ
ก็จังวะ แม่จะตักกาบให้
<laughs> โชว์กล้องเพิ่นโชว์พี่น้องเพิ่นนี่นะนี่ ช้ำๆเลยเนี่ยนะ นี่นะ ลุย
จ้า แถมอีกคำหนึ่งเด้อค่ะ นี่ ร้านนี้เพิ่นดังขนาดเด้อค่ะ เพิ่นให้จุกๆเลยโดยเฉพาะพวก แคบหมู ชิมอีกจะคำหนึ่ง <laughs> นี่ มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ ขนมจีบ โปะหน้าด้วยแคบหมูเน้นๆค่ะแซ่บๆค่ะ นี่ อ้ำ
ปิดคลิปนะ ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่เบิ่งคลิปข่อยจนจบ เดี๋ยวมาพ้อกับเมนูแซ่บๆ คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ